เมื่อยแล้วอ่ะ ได้ยี่สิบแปดพักผ่อนเนาะ ยิ้มหวานเลยเนี่ยออกกำลังกายแล้วสดชื่นใช่ไหมคะ บายบายกล้องนู้นหน่อยค่ะบายบาย ออกกำลังกายกันค่ะจะได้แข็งแรงแข็งแรงเนาะคุณย่าเนาะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ใครอ่ะคุณย่า ไปอยู่ในนั้นได้ไงนะโอ้คุณย่า คลิปนี้ก็จบไว้เพียงสำนี้เนาะพี่น้องนั่นเดี๋ยวเอาคุณย่าไปกินข้าวบ๊ายบายสบายดี ยิ้มก่อนยิ้มก่อน ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเออ พักก่อนสองนาทีเมื่อยละ
เพิ่งได้สิบห้ามาเองอ่ะ
เพิ่งสิบห้าเองเหรออ่ะยกอีกยกอีกอ่ะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบ เมื่อยแล้วอ่ะ ได้ยี่สิบแปดเองไม่ถึงยี่สิบเลยเนี่ยโอ้
แบบไม่ไหวเสีย
<laughs> สู้คุณย่าไม่ได้เลยนะ
แขนไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่ยกแขนไม่ขึ้นเดี๋ยวนี้นะโอ้ยยังไม่ถึงยี่สิบสามสิบเลยเมื่อยก่อนแล้วนะ เนาะเอายกยกหนึ่งเอาอีกสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบแปด
<laughs>
เมื่อยแล้วเนาะ อ่ะยกอีกยกอีกอ่ะ อ่ะยกขาอีกเนาะแขนต่อค่ะ หนึ่ง สอง สามมาออกกำลังกายตอนแรงกันจ้า กับคุณย่าค่ะ คุณย่าแข็งแรง ยกแขนเองได้น่ะน่ะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเดินได้แล้วเนี่ยเนาะเดินได้เนี่ยสบายเลยโอ้ ไปไหนมาไหนเองเลยเนาะ <laughs> รอหนูหน่อยนะเดินได้อะนะอย่า เดี๋ยวอย่าไปอันเนี้ยหนูนะ รอด้วยนะ อ่ะยกอีกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ยอมแพ้แล้วเนี่ย
แพ้ยอมแพ้คุณย่าเลยทำไมแข็งแรงอย่างเนี้ยคะโอ้
อ๋อ
หนูเนี่ยนับเนี่ยไม่ไหวเลยนะต้องนั่งพักผ่อนคุณย่าเนี่ยยกไปเรื่อยๆเลยเนาะหนูเนี่ยต้องนั่งแฮ่แฮ่แฮ่